สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเป็น Beauty Talk นะคะ ก็จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามนะคะ คือถ้าใครจำได้นะ เดี๋ยวดูรูปไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ก็ตอนที่มดไปเที่ยวเมื่อตอนธันวานะคะ ไปเที่ยวญี่ปุ่นใช่ป่ะ ก็พาน้ำหนักกลับมาด้วยประมาณ สองจุดห้า กิโลนะคะ เนื่องจากว่าเราไปอยู่ประมาณ เจ็ด วันเนี่ยก็ทานเต็มที่มากเลยเหมือนกับให้รางวัลตัวเองไปเที่ยวกับซิสมีนะคะ ตูกับทราย แล้วพอกลับมาปุ๊บเนี่ย เดือนนั้นทั้งเดือนก็เป็นเดือนแห่งการพักผ่อนของมดนะคะ เพราะส่วนใหญ่ก็ธันวาเนอะก็เที่ยวเล่นอะไรไปเรื่อย แล้วตอนปีใหม่ก็ไปเที่ยวเชียงใหม่กับดีมนะคะ เป็นทริปยาวเหมือนกัน ก็ทานแหลกเหมือนกัน กลับมาเนี่ยสุดสุดท้ายนะคะ คือน้ำหนักเนี่ยขึ้นมารวมๆแล้วจากญี่ปุ่นและเชียงใหม่เนี่ยประมาณ ห้า กิโล จากที่มดแบบลงไปแล้วนะ แล้วมันก็ขึ้นมาประมาณ ห้า กิโล แล้วไม่พอมดไปฮ่องกงกับคุณแม่ต่ออีก ก็คือเลยเนี่ยค่ะ คือพอกำลังจะลดลงเนี่ย ก็เหมือนกับว่าแบกอยู่เนี่ยประมาณ ห้า กิโลแล้ว คือช่วงนั้นเนี่ย มดก็ขึ้นมาว่า เฮ้ย อ้วนขึ้น ห้า โล เฮ้ย อะไรอย่างงี้ ทางแบรนด์ Secret ค่ะ The Secret นะคะ เขาส่งผลิตภัณฑ์มาให้นะคะ ก็คือเป็นกล่องแบบนี้ ชื่อ The Secret มดก็บอกว่า โอเค เออ ตัวเนี้ยมดเคยเห็นเพื่อนพูดถึง ก็ตัดสินใจว่า โอเค มดจะลองทานดู แล้วก็ถ้าชอบหรือไม่ชอบเดี๋ยวจะบอกกลับไปนะคะ ปรากฏว่าเชื่อไหม ตั้งแต่มกรานะคะ จนถึงปัจจุบันเนี้ย มดทานมาแล้วเนี่ย สี่กระปุก ทานมาตลอดเลย โดย โดยที่ เอ่อ สองกระปุก เดี๋ยวนะ สองกระปุกคือหมดเกลี้ยงนะคะ อีกสองกระปุกเนี่ยเหลืออย่างประมาณแบบ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่กระปุกอะ คือว่ามดวางไว้ข้างบนห้องนอนอันกระปุกหนึ่งนะคะ แล้วว่า แล้วว่าก็วางข้างล่างกระปุกหนึ่ง มันก็เอาเป็นว่าน่าจะหมดไปประมาณสามกระปุกกว่าๆแล้วล่ะนะ ต้องบอกก่อนว่า เรื่องพวกยาลดน้ำหนักเนี่ยตัดออกไปได้เลยนะคะ ไม่ทานอยู่แล้ว แต่ว่าพวกอาหารเสริมควบคุมน้ำหนักเนี่ย น้อยมากที่มดจะยอมแบบว่าเฮ้ยลองทานแล้วทานแล้วแล้วยอมที่จะเอามาคุยให้ฟัง เพราะว่าอันเนี้ย ถือว่ามดโอเคมากนะ มดถึงเอามาเล่าให้ฟังนะคะ คือตัวเนี้ยต้องบอกว่า ทานไปตอนแรกคิดว่าเออเขาบอกว่าภาพรวมเขาคือการ detox คือการที่เอ่อเหมือนกับว่าช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานนะคะ แล้วก็ช่วยลดไขมันส่วนเกิน เหมือนสลายไขมันส่วนเกิน แล้วก็ช่วย detox ลำไส้นะ มันก็เลยเออ มันก็ดีนะ detox ลำไส้เนี่ยคือชอบอยู่แล้ว อะไรที่เป็นที่เป็นการเหมือนกับล้างคราบอะไรต่างๆ เพราะในลำไส้ของคนเราค่ะ มันเวลาเราทานอะไรเข้าไปที่มันเป็นมันๆหรือไขมันเนี่ยมันก็จะเกาะอยู่ตามลำไส้นึกออกปะที่มันจะมีร่องๆเนี่ยมันก็อยู่ไง อันนี้คือเขาบอกมันจะไปช่วยล้างตรงนั้นด้วย มันก็เออ ก็โอเค คือเพื่อนมดทานแล้วบอกว่า เฮ้ย มด อาจจะไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ เรื่องน้ำหนักหรืออะไร แต่ที่รู้สึกมากๆเลยคือหน้าท้องแบน มันก็อ๋อเหรอ หน้าท้องแบน เฮ้ย น่าสนใจ เพราะเราก็มีปัญหาเรื่องหน้าท้องนะคะ โอเค ก็เริ่มทานมาเรื่อยๆ โดยที่ตอนแรกมดทานคือว่ามดทานก่อนอาหารอาหารกลางวันหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็ทานก่อนนอน เพราะว่าจริงๆอ่ะตาม ตามที่กระปุกที่เขาเขียนเนี่ยเขาบอกว่าให้ทานหนึ่งถึงวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลก่อนอาหารเย็น แต่มดมองว่ามดทานหนักหนักมากๆคือตอนกลางวัน ก็เลยไปทานตอนกลางวันหนึ่งเม็ด แล้วก็ ในพวกมดหาข้อมูลมาแล้วแล้วเพื่อนบอกว่าเฮ้ยทานก่อนนอนก็ดี เพราะว่ามันจะไปช่วย burn เหมือนกับไปช่วยเอาของเก่าที่มันสะสมเนี่ยเคลียร์ออกตอนเช้า นี่แหละที่จะทำให้เราแบนมดก็เลยว่าโอเค ในหนึ่งกระปุกเนี่ยมีสามสิบแคปซูล ปกติก็คือเหมือนกับว่าหนึ่งกระปุก ถ้าทานช่วงแรกก็อยู่ในหนึ่งหนึ่งกระปุกทานหนึ่งเดือนใช่ไหมคะแต่มดเนี่ยมดนับไม่ได้อะว่ามันประมาณเท่าไหร่เป็นว่าช่วงสองเดือนเนี้ย ประมาณเกือบสองเดือนเนี้ยมดทานไปสามกระปุกกว่าโดยที่เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยกลางวันหนึ่งเม็ดกลางคืนหนึ่งเม็ดบางทีกลางวันสองเม็ดอะถ้าทานหนักมากๆบางทีกลางคืนไม่ได้ทานคือจะเป็นช่วงเนี้ย มันเริ่มรู้สึกคือหลังจากทานไปประมาณหนึ่งเดือนแล้วเฮ้ย หน้าท้องแบนคืออันเนี้ยมดจะให้ให้ดูนะคะคือว่ามดเป็นคนอวบฉะนั้นมันก็จะมีปัญหาเรื่องหน้าท้องแต่ว่าอันนี้จะให้ดูว่าแบบ หน้าท้องแบนคือคืออย่างเงี้ยหลังจากที่ลองแล้วรู้สึกว่าตัวเนี้ยเหมาะกับมดคือดีจริงสำหรับตัวมดเองคือมันเป็นอาหารเสริมที่ตอบโจทย์เราได้ดีนะคะก็เดี๋ยวเล่าก่อนนะคะว่าส่วนประกอบสำคัญของ The Secret เนี่ยเขาก็จะมีตัว Marine Collagen คอลลาเจนก็รู้อยู่แล้วเนาะเป็นส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของผิวพรรณค่ะคือมันจะช่วยว่าถ้ามันมีการเผาผลาญร่างกายไปแล้วเนี่ยมาเอ่อตัวคอลลาเจนนะมันก็เหมือนจะช่วยให้ผิวเราไม่หย่อนคล้อยมันจะดู firm อ่ะตรงนั้นที่ใส่ที่เขาใส่เข้ามานะคะมีตัว psyllium husk นะคะเป็นใยอาหารตัวใยอาหารตัวนี้แบบเฮ้ยไม่เคยได้ยินเลยคือมันเป็น ใยอาหารที่เป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดพวกแบบอินเดียตะวันออกกลางอิหร่านเลยพวกนี้นะคะก็คือว่ามันจะช่วยเหมือนดูดซับน้ำแล้วมันจะพองตัวเป็นเจลก็คือเป็นใยอาหารนั่นเองมันจะทำให้เราอิ่มเร็วนั่นเองการที่เราทานมดทานก่อนอาหารเนี่ยก็เพื่อว่าทานเข้าไปแล้วเราดื่มดื่มน้ำตามหนึ่งแก้วใช่ไหมคะมันก็จะช่วยเหมือนกับว่าไปพองเป็นใยอาหารที่ไปพองไว้มันก็ทำให้เราทานอาหารได้ปริมาณที่มันน้อยลงมันก็เลยอิ่มเร็วแล้วมันก็อิ่มนาน เท่านั้นเองนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะตัวสำคัญก็คือฟุตโตโอลิโกแซคคาไรด์นะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยเหมือนกับว่าย่อยสลายคอเลสเตอรอลนะคะยับยั้งการดูดซึมคอเลสเตอรอลในลำไส้ของเราแล้วก็ที่สำคัญคือช่วยเหมือนกับว่า ลดการแบบเขาเรียกอะไร ท้องอืดท้องเฟ้อขับลมนะคะแล้วก็เป็นการ detox ลำไส้ตัวนี้แหละเป็นตัวที่ทำให้หน้าท้องเราเนี่ยแบนราบลงนะคะก็เนี่ยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ช่วยมันก็ช่วยเหลือกันเหมือนทำงานร่วมๆกันนะคะทำให้ เหมือนกับร่างกายเราเนี่ยมันค่อยๆแบบเพิ่มการเผาผลาญใช่ไหมเหมือนเราทานปริมาณได้น้อยลงถ้าสังเกตเห็นนะมดทานทุกอย่างนะคะมดเป็นคนที่ไม่ได้งดอะไรแต่เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ว่าคำนวณแคลอรี่ว่าทานประมาณนี้ออกกำลังกายใดๆใช่ป่ะคะมันก็จะค่อยๆลดลงค่อยๆ firm นะคะแต่ตอนเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยทานแบบไม่ได้คำนวณอะไรเพราะว่าทำงานทำงานแล้วก็ทานทานทุกอย่างขนมก็ทานอะไรก็ทานแต่เราคือมดก็ทานตัวนี้คือเพื่อเป็นการทดสอบด้วยว่าเออถ้าเราทาน The Secret เข้าไปช่วยแล้วเราทานปกติเนี่ยโดยที่ไม่คำนวณคือไม่ต้องมาคิดว่าโอ๊ยวันนี้ต้องกี่แคลอรี่เนี่ยมันจะช่วยได้ไหมปรากฏว่ามันช่วยได้แต่ว่าอย่าบอกต้องบอกว่ามันไม่ใช่ทานเยอะมากเวอร์นะเพราะว่าพอเราทานเข้าไปใช่ไหมคะ มันจะมีการอิ่ม อาการอิ่มเร็วของเราเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้มันก็จะช่วยได้แล้วก็มดทานตอนกลางคืนอ่ะมดทานก่อนนอนใช่ป่ะคะผลคืออะไรรู้ป่ะตอนเช้านะคะถ่ายแบบ ถ่ายหมดตัวจริงๆอ่ะมันจะรู้สึกได้เลยว่าถ่ายแล้วแบบหน้าท้องแบนถ่ายแล้วแบนถ่ายแล้วแบนแบบเนี้ยถ่ายแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย เกลี้ยงเลยแต่ว่าช่วงแรกนะจะบอกว่าถ่ายออกมากลิ่นเหม็นมากอ่ะคือแบบเฮ้ยนี่คือการ detox ลำไส้เราจริงๆนะเนี่ยคือแบบ กินแบบสุดทนจริงๆเหมือนแบบเฮ้ยปกติเราเราไม่ถ่ายกลิ่นเหม็นขนาดนี้นะคะแต่เนี่ยหลังจากทาน The Secret ก็คือแบบเหมือนแบบช่วงเดือนแรกๆเนี่ยโหถ่ายมาแบบกลิ่นแบบเฮ้ยเหมือนล้างออกล้างมันค่อยๆล้างออกมาอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ถือว่าโอเคนะคะพื้นฐานคือก่อนหน้านี้ก็คือออกกำลังกายฉะนั้นพอเราเหมือนเรามีกล้ามเนื้ออยู่ในร่างกายอยู่แล้วมันก็จะทำให้ สิ่งต่างๆเนี่ยมันดูแลได้ง่ายและเร็วขึ้นนะคะ อย่าลืมกล้ามเนื้อคือสิ่งที่ช่วยเผาผลาญได้ดีที่สุดฉะนั้นเวลาออกกำลังกายเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อเพราะอะไรเพราะเราออกออกกำลังกายเพื่อเพิ่มให้กล้ามเนื้อเนี่ยมากขึ้นพอกล้ามเนื้อมากขึ้นมันจะช่วยเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้นนะคะมดมีกล้ามเนื้ออยู่ฉะนั้นพอเราทานตัวช่วยเข้าไปเนี่ยเหมือนมันทุกอย่างมันมันช่วยช่วยกันอ่ะมันก็ทำให้ไอ้น้ำหนักที่มันเยอะอยู่อ่ะมันลงมันลงมามดรู้ว่าตอนนี้น้ำหนักมดลงมาประมาณสองกิโลครึ่งละจากห้ากิโลนะคะแต่ว่ายังเหลืออีกสองกิโลครึ่งแต่ภาพรวมคือมดดูตัว ตัว firm มดดูตัวบางมดดูตัวเบาลงโดยที่น้ำหนักยังเหลืออยู่สองกิโลครึ่งนะแล้วก็มดรู้สึกว่าแบบเออผิวอ่ะมันมันไม่ได้รู้สึกหย่อนผิวมันก็ยังเนี่ยแขนมดเนี่ย เห็นปะคือกล้าม มันก็ยังแน่นทุกอย่างมันก็ ตัวมันก็ยังเนี่ยยังแน่นเป็นเป็นกล้ามยังอะไรอยู่มันไม่มีความรู้สึกว่าตัวเราแบบหย่อนคล้อยใดๆเลยนะคะแล้วก็ผิวพรรณก็โอเค เนาะก็ยังไง มาเล่าแล้วนะคะ ความลับของมดที่มันไม่ได้เป็นความลับ เพราะว่าเวลาเราลองอะไรหรือทำอะไรเราก็บอกให้รู้นะคะ อันนี้เนี่ยทาง The Secret เขาส่งมาเป็นสปอนเซอร์ให้แบบมาทานเลยอะคุณมดลองไปเลย ลองแล้วดีค่ะ มดบอกเลยว่ามดทานต่อแน่นอน มดชอบที่สุดคือหน้าท้องแบน เพราะว่าปัญหาของคนอวบๆเนี่ยคือหน้าท้องถูกปะเวลาแบบเฮ้ยอ้วนพออ้วนขึ้นปุ๊บหน้าท้องตุ๋ยแล้วมันใส่อะไรไม่ได้ ใส่แล้วมันจะทำให้ท้องออกมาเป็นกระเปาะ แต่เนี่ยมันมันไม่มีปัญหาเลย คือมดสามารถใส่ได้ บางทีมันกระเปาะนิดหน่อยมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร เมื่อก่อนมันจะเป็นกระเปาะป่องใหญ่ๆมากนะคะ โอเคนะคะ ก็ขอบคุณ The Secret มากๆนะคะสำหรับอาหารเสริมที่ส่งมาให้ทาน มดชอบ เดี๋ยวหมดแล้วก็ว่าจะไปซื้อทานนะคะ ก็หนึ่งกระปุกเนี่ยสามสิบเม็ดนะคะในกระปุกเนี่ยเขาก็จะมีซองกันชื้นอยู่ด้วย ก็ไม่มีอะไร นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ไปก่อนนะคะ เป็น Beauty Talk เกี่ยวกับการดูแลร่างกายดูแลรูปร่างของตัวเอง พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ